นั้น นะฮะ วันนี้ก็ดีใจครับที่ครอบครัวของนักรบหน้าจอทั้งหลายนั้นใหญ่โตขึ้น แล้วก็เป็นกำลังสำคัญ จนกระทั่งเป็นกลุ่มก้อนเป็นสัญลักษณ์ในการจัดงานขึ้นมาอีกครั้งได้นะครับ เดี๋ยวผมขอร้องเพลงเพลงนี้ก่อน เมื่อกี้ผอ.พลดก็พูดเอาไว้ได้ชัดเจนนะครับว่า ถ้าหากสมมติเหตุการณ์มันลุกลามบานปลายมากขึ้นไปกว่านั้น ยังไงก็รักษาชีวิตเลย พวกเรา ชนชาติเชื้อไทย ดำรงไว้ประชาธิปไตย ถูกจอมโจรปล้นไป ฉีกสลายด้วยมือจอมมาร มาร วงการฆ่าคน บนถนนคนตายเลือดนอง เพียงตะโกนกูร้อง เราต้องการประชาธิปไตย ใครฆ่าพี่น้องไทย ใจของมันต่ำทราม เราจะสู้เราจะออกทวงถามให้โลกประณามคนฆ่าประชาชน เราเรียกร้องอธิปไตย เพื่อแผ่นดินไทยไร้คนเผด็จการ เราจะสู้เราจะออกต้านทานให้โลกลงทัณฑ์คนฆ่าประชาชน พวกเรา ชนชาติเชื้อไทย ธำรงไว้ประชาธิปไตย ถูกจอมโจรปล้นไป ฉีกสลายด้วยมือจอมมาร มาร วงการฆ่าคน บนถนนคนตายเลือดนอง เพียงตะโกนกูร้อง เราต้องการประชาธิปไตย ใครฆ่าพี่น้องไทย ใจของมันต่ำทราม เราจะสู้เราจะออกทวงถาม ให้โลกประณามคนฆ่าประชาชน เราเรียกร้องอธิปไตย เพื่อแผ่นดินไทยไร้คนเผด็จการ เราจะสู้เราจะออกต้านทาน ให้โลกลงทันคนฆ่าประชาชน เราจะสู้เราจะออกต้านทาน ให้โลกลงทันคนฆ่าประชาชน
ตอนแรกก็คิดว่าหลังจากที่เรามีรัฐบาลพรรคเพื่อไทย มีประชาธิปไตยหลังจากการเลือกตั้ง ก็คิดว่าเพลงนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่ทวงถามถึงเหตุการณ์เก่าเมื่อปี 2553 แต่ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าไอ้จอมมารตนเดิมคนนี้ มันก็จะมาฉีก ประชาธิปไตยเราอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันจะฆ่าอีกหรือเปล่า แต่คิดว่าพวกเราคงไม่มีใครเป็นอะไรแล้วล่ะ คนที่เป็นจะต้องเป็นมันนะครับใช่ไหมครับ มันจะต้องตายไม่ใช่เรา เอาละครับวันนี้ถือเป็นงานรื่นเริงวันหนึ่งนะฮะมีกิจกรรมหนึ่งผมจะมาประชาสัมพันธ์เอาไว้ก่อน ก็คือว่าในเดือนนี้วันที่ 26 กรกฎาคมเป็นวันเกิดนายกทักษิณ แน่นอนครับวันนี้ก่อนช่วงถึงวันที่ 13อ่ะมันคงจะเป็นความรู้สึก กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มทางการเมืองแต่ ถ้าหลังวันที่ 13 แล้ว เป็นอันรู้กันนะครับ ถ้าหลังวันที่ 13 แล้วสถานการณ์มันไม่ลุกลามบานปลาย ฝ่ายมันก็ใส่เกียร์ถอยเหมือนกัน มันก็จะถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถ้ามันถอยเหมือนกันและเกิดช่วงว่างๆพักรบขอเชิญที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ เพราะตอนนี้ทีมกิจกรรมของผมได้ตั้ง ทำซุ้มเรียบร้อยไปแล้วเป็นซุ้มอวยพรวันเกิดนายกทักษิณ ไปกันเป็นหมู่กันแล้วนะคุยจับกลุ่มกันไป แล้วก็เราจะทำการบันทึกเทปแล้วก็ออกอากาศเป็นกลุ่มๆไปเรื่อยๆ เคยเห็นทีวีหลักว่า ทีวีหลักเวลามีใครมาโอดโอยคร่ำครวญอะไรเราเอาบ้าง ฝ่ายนู้นเนี่ยยิ่งเห็นพวกเราอะ รักนายกทักษิณเท่าไหร่อะมันยิ่งเจ็บใจนะรู้ไหม ต่อมอิจฉามันแตก เพราะฉะนั้นไปกันให้เยอะนะครับ คือหลังวันที่ 13 ถ้าเกิดสถานการณ์ ไม่ได้ลุกลามบานปลายไป เป็นช่วงพักรบขอเชิญครับที่ชั้น 5 ทุกวันเลยนะฮะจะไปเรื่อยๆมันจะมีทีมที่ผมเซตเอาไว้ตั้งกล้องถ่าย ก็ร้องไห้คร่ำครวญถึงท่านนายกอวยพรวันเกิดไป เอาให้มันอิจฉากันให้เต็มที่เลยครับ ครับเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้อีกเพลงหนึ่งนะปกติพอมาอยู่เสื้อแดงเนี่ยร้องแต่เพลงการต่อสู้วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นคนอีสานกับคนเหนือนะเดี๋ยวร้องเพลงกึ่งๆหมอลำสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะไม่เคยคนก็นึกว่าผมร้องเป็นแต่เพลงการต่อสู้นะจริงๆเพลงหมอลำก็ได้ครับ เอาของพนมนพพรนะ เป็นอีกลุคหนึ่ง ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานขึ้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนา เจิญนวลน้องงามไกล ยิ้มละไม ยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าผ่องพันนวลเหมือนจันงามคำนวลผมงามดกดำหน้าแล โอ้โห ลาเนอโอละเนอนวลเอ้ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นขอเสียงแคนตะแลตะแล แลนตรา แลนแต่แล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 นแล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  ตะลึงแล โอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบอกไว้เว้น งามเลือดเนื้อเย็นนักแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถอะน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยบอกว่านะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย ตะลึงแลผมแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้ย งามเหลือเนื้อ นักแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจจงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยบอกว่านักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงดังๆให้จอเจตอีกสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาอีกไหมเอาอีกไหม นะครับพี่น้องครับ นับจากนี้ไป7วันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่13นั้นเขาเรียกว่าวันอะไรครับพี่น้องครับภาษาฝรั่งเขาบอกวันฮาโลวีนครับพี่น้องครับวันฮาโลวีนมันมีความหมายมากมายเหลือเกินครับพี่น้องครับอาจจะถึงจุดเปลี่ยนของประเทศไทยก็ว่าได้หรืออาจจะจุดล่มสลายของมหาอำมาตย์ตัวแม่ทั้งหลายก็อาจเป็นได้นะครับในวันนี้เราจะมาร่วมกิจ